อยากขายของออนไลน์แต่ยังทำไม่เป็น หรือขายเป็นแล้วแต่ยังไม่ปัง จะดีกว่าไหม ถ้ามีคอร์ส1+1 TikTok and AI Shortcut ที่มีการเรียนรู้แบบนี้
ขายของออนไลน์ โปรไฟล์ต้องมาก่อน สร้างหน้าร้านแบบมืออาชีพ นั่งสวยๆ ก็รวยได้
เรามีเทคนิคสอนตัดต่อคลิปวิดีโอสุดปัง ใช้แอปน้อย ปล่อยคลิปไว โดนใจสุดๆเลยค่ะ
สร้างรายได้ง่ายๆ ด้วยการใส่ตะกร้าสินค้า TikTok Shop และไลฟ์สดแบบมืออาชีพ
เปลี่ยนเรื่องยากๆ ให้กลายเป็นเรื่องง่ายๆ ด้วยเครื่องมือที่เรียกว่า AI ถ้าวันนี้คุณไม่ใช้ AI คุณกำลังปล่อยให้โลกเดินไปโดยไม่มีคุณ
และคอร์สนี้คุณจะได้พบกับเครื่องมือ ที่ช่วยสร้างยอดขายให้ปัง ขยายฐานลูกค้าให้ตรงกลุ่ม การันตีจากลูกศิษย์ที่เรียนผ่านคอร์ส1+1 มาแล้วมากกว่า 300,000 คน รีบลงทะเบียนเข้ามานะคะ เรามีครูพี่เลี้ยง พร้อมดูแลคุณตลอดการเรียนรู้ค่ะ